ก็ใน cable tie ดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีการลงนามเซ็นชื่อโดยกรรมการประทับอยู่ด้วย
อืม
ตอนนี้สภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นสภาพที่ว่า <laughs> หีบมันหีบมันไม่มี cable tie
อืม
พอมันมี cable tie เนี่ยแปลว่าอะไร มันถูกเปิดครับ ถูกเปิด
อ๋อ เหรอครับ ครับ
และสิ่งที่อยู่ภายในหีบเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้เลยนะครับ
โอ้โฮครับ
และยิ่งประเภทเราไปพบอยู่ในถังขยะนี่นะ ก็ผิดปกติมากๆแล้วล่ะ ขณะนี้ถ้าหากว่าหีบถูกเปิด ครับถูกย้ายที่ก่อนหนึ่งคือถูกย้ายที่
ครับ
แต่ไปอยู่ที่ไหนไม่รู้นะหลายชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการเปิดหีบนะครับ เพราะว่า cable tie ถูกตัด นะครับ แล้วมีการทำลายนะครับไอ้ cable tie ดังกล่าวที่มีเซ็นชื่อกรรมการกำกับเนี่ยนะไปทิ้งไว้ที่อื่นนะมันก็แปลว่า
อืม
อาจจะมีการเล่นแร่แปรธาตุ
ครับ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ภายในหีบแล้ว ดังนั้นนับใหม่อาจจะไม่พอครับ